ยเดี๋ยวอีตอนทำเขากุดไม่ลือกุดหลังเก่าก่อนนะทำทะลุเปิดแผ่นกระดานเปิดหลังคา
จ้ะ
เปิดหลังคาแล้วก็ผูกเหล็กขึ้นไปดิ
มัน10 20 ปีได้ยังไงกุดเนี่ย กุดเก่า
ปี38 37นี่นะ
รุ่นพวกแกแล้ววะที่ว่าลือแล้ว
ปี 37
เริ่มลือ เริ่มลือแล้วเนาะ
เริ่มลือแล้ว ปี37เองขุดหลุมเองได้ขุดหลุมเสากุดหลังนี่ดิ รุ่นกุดเสารุ่นบุกเบิกเลยเหรอ
ที่ว่าเขา ที่เขาลือแล้ว
เขาลือก็ประมาณปีประมาณเดี๋ยว ประมาณปี40
ถ้าเขาลือฉันก็
ไม่ถึง 40หรอกเขาลือ
จ้ะ ถ้าเขาลือฉันก็ยังวัยรุ่นอยู่ฉันยังวัยรุ่นอยู่
39
นี่เกิดพอดี39 39
เขาลือกุดใหม่หลังนั้น39กุดเก่าน่ะ
ไม่ทันแล้ว
เนี่ยผมบวช
แต่มายังอยู่
ก็ผมซึกปี38เขาลือปี39
มายังอยู่ปอะไรกันป5ป 6 กันหรอวะ
39 เกิด
ทำไปทำมาอยู่นานกันเลยเด่น
เกิด
<laughs> เกิดนานกันเลยเด่น เกิดนานกันมาไปเนี่ย
นานขั้นเลย
แต่ขนาดฝังลูกนิมิต ไอ้อันบวชหลังเก่าก็อยู่ป.4เนาะคิดดูว่าอย่างเงี้ย อยู่ป.3 ป.4อยู่เลย มันฝังลูกนิมิตบวชอันปัจจุบันนี่นะ
จ้ะ
ไม่ใช่อัน <laughs> ยังนั่งคุย ยังจำได้ว่านั่งคุยกับไอ้เนตรน่ะไอ้เนตรลูกเยี่ยแมวน่ะ เมื่อไรเขาจะฝังลูกนิมิตอีกเวลอย่างสนุกเนาะว่ะงานตั้งเท่าไรตั้ง7 วัน 7 คืนเนาะสมัยแต่ก่อนเนี่ยเนาะ
บวชเสร็จแล้ว
สมัยนี้มีไหม
ไหน
สมัยนี้มีไหมมะรืนนี่
มี
บวชเสร็จแล้วเด็กก็ยัง
บวชเสร็จแล้วเดี๋ยวเขายังจะฝังลูกนิมิตอีก มันก็เลยว่ากันนี่ สงสัยมึงต้องรอชาติหน้าแล้วเนี่ยเว้ย <laughs> กว่าเขาจะทำอีก <laughs> ที่ไหนได้แล้ว ไอ้นี่ตายแล้วตอนนี้ <laughs> รู้จักแกไหมไอ้เนตไอ้เนตลูกยี่แมวน้องไปร้วงน่ะ น้องไอ้เนียนน่ะ
เออ
อยู่ซุ้มบ้านไอ้ชอดนะเลยไปบ้านไอ้แมนนี่น่ะ ดูหน้าซุ้ม
จ้าจ้ารู้
ไอ้เนตตายแล้วตอนนี้
มันป่วยมันป่วยเป็นอะไรนึก
ไอ้เนตไปเกิดใหม่แล้ว มันกินเหล้ามาก
เนี่ย
ไอ้เนตตายแล้วยังวะ คิดดูว่าไอ้เนตไปมันไปรอฝังลูกนิมิตชาติหน้าแล้วตอนนี้ มันเถอะคนพูดว่า มึงต้องรอชาติหน้าเขายังจะฝังอีก
มันป่วยมั้ง ป่วยไม่สบาย
มันกินเหล้าหลาย
ก็เห็นไปไรเห็นมันถอนแต่เรา
ป้าเองก็ว่าป้า คน รุ่นเลี้ยงนิด
แต่มันไปเทปนั้นเห็นก็หนังถอนกันโอ้มี
ที่นี่มานั่งคิดถึงรุ่นผู้ใหญ่อีกเหรอผู้ใหญ่ก่อนเองยิ่งไหมล่ะดูอ่ะ
ถอน
คนรุ่นผู้ใหญ่เอาคิดดูเอา มาเกิดมาแต่ไหนวะเถอะ <laughs> ตั้งสมัยไหนวะเถอะ จะเกิดแต่มาไรเนี่ยยิงแต่ผู้เกี้ยงจะเกิดแต่มาไร ผู้เกี้ยงยังอยู่อยู่เลย
แกยังอยู่บ้านนะ
เนี่ย
แกอยู่บ้านนะ
ขนาดเนี่ย แต่เชยดิเอ้า
แกไม่ค่อยไปทุ่ง
แกจะสักยานะ
นั่นน่ะจักรยานแกแต่ก่อนแกถีบแต่คันนี้เองเห็นมาอะไรก็ถีบแต่คันนี้เนี่ย
ตอนแกออกใหม่
ไม่เห็นตอนออกใหม่เราเห็นตอนเก่าแล้วนี่แหละ
เห็นแต่ตอนเก่าแล้วเลย
เห็นตอนเก่าแล้วนี่แหละ ตอนที่แกถีบอยู่น่ะเห็นตอนเก่าแล้วแกถีบผ่านหน้าบ้านประจำ ตั้งแต่บ้านจะจัดไป หาตรงโรงสีน่ะมันเคยมีทางสมัยแต่ก่อน เป็นทางน้อยๆแค่นิดเดียว ทางแค่พอคนเดินผ่านไปในสวนได้ ไม่เคยมีทางใหญ่อย่างนั้นหรอก
มันจำได้ตรงนี้เป็นดินทรายเช่น
มันเนี่ย ผมมาหาแมงทับอยู่นี่นี่เด็ในแถวโรงนี่ดิ <laughs> ผมเป็นเด็กหน่อยมาก็ไอ้ไหว ไอ้ไหว
เป็นตลกดินทรายเนาะ
มัน
ดินทรายมา
เป็นทราย
ลายแดง
ทั้งนี้เขาเรียกหัวดอน ในนี่มีแต่ป่ามันเนี่ยนี่ มีแต่หลุมผีเลยนี่ เยอะแยะ
เป็นดินทราย
เลยไปนะเทศบาลน่ะมีแต่หลุมผีเนี่ย โอ้เกิดนานกันไปว่าไปแล้วอยู่มานานกัน <laughs> อยากอยู่อีกนี่แหละเว้ย อยากอยู่ไปนู่นแล้วเหมือนกับตาอะไรที่แบบไปป้ากันวันนั้น ลุงเกิดปี2475แล้วโบ้ย ไปรบสงครามเกาหลี มารอบหนึ่งวะไปเวียดนามมารอบหนึ่งวะโอ้วะ <laughs> แกถีบจักรยานมานะผมป้าแก85 ปี
85โอ้
ยังถีบจักรยานได้อยู่เลย วันนั้นป้าแกอยู่กลางทาง ลุง ลุงมาแต่ไหนนี่วะโอ้ลุงมาตั้งแต่นู่นอยู่ออกมาตั้งแต่ตี 5ลุงอยู่โรงเรียนบุญวัฒนามาเนี่ยโอ้
เป็นเม็ด
<laughs> ป้าแกก็ตั้งเสาเดี่ยวแยกเสาเดี่ยว
ยังตกเป็นเม็ดเด็กเห็น ฝน
ลุง ลุงลุงอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยวะ85 ปีแล้ววะ ลุง85 ปีแล้ว ลุงเกิดปี 2475วันเนี่ย
เสื้อกันหนาวไว้สร้างความอุ่นให้ร่างกาย
ปีนั้นในหลวงรัชกาลที่ 7ยังอยู่อยู่เลยวะอ๋อก็ป้ายวะ ลุงอยู่มากี่แผ่นดินแล้วนี่วะ ก็นับมาทั่วตั้งแต่7จนถึง10แล้ววะ
เออ
โว้7 8 9 10 4แผ่นดินแล้วลุงก็อยู่มา เผื่อๆก็จะได้อยู่ถึง11น่ะก็จะอยู่ได้5แผ่นดินน่ะ มองดูเดียว แต่ก็ยังถีบจักรยานแง่งแง่งแง่งอยู่กันเนี่ย แม่คน85 ปีเนาะ ลุงไปเรียน ลุงไปเรียนไอ้ ข้างไหนมาวะ โอ้โรงเรียนจบ นายร้อยสามพานรุ่นที่สองหมดเลยเว้ยโบย ไอ้ประวิตรมันเป็น รุ่นเดียวกับลุงหมดเลยเว้ยมา
ไม่รู้นะแกรู้ไหมถามเขาแกรู้ไหม
โบ ผมเซ็งเลยเลยเจอ
เลือกคุยเลย
เรียนรุ่นเดียวกันหมดเลย ไอ้
ไม่รู้นะ
ประยุทธ์นี่มันรุ่นน้องหมดเลยเว้ย
ไม่รู้แล้ว
รู้จักกันดีว่ะไอ้กายประยุทธ์หมดเลยเว้ย
ก็ 80 ขึ้นแล้วมาอย่างนี้เลย
ไปรบเกาหลีด้วยกันหมดเลยเว้ยบอย
ครับครับ
คักโพดเนี่ยเว้ย
ครับ ครับ ครับเริ่มทำนะครับ
ผมอย่างยอมเห็นคนอย่างกันนี่ ยอมเลยเดี๋ยว
โอเคครับ โอเคครับ
80 ขึ้นก็
ครับครับ
ถึงเราเกิดไม่ทันแล้ว
โอ้ คิดว่าแกเกิด2475แต่สมัยรัชกาลที่7เนาะคิดดูว่าแม่ คักไปเลยหรอก
เกิดไม่ทันแล้ว วัน80ขึ้น
อย่ามาถาม เรื่องว่านานเท่าไหร่ลุงก็จำไม่ค่อยได้
จำไม่ได้
ยังยก
ไม่ต้องถามมาแล้วว่า ลุงก็จำไม่ค่อยได้
จานเริ่ม
แต่ก่อนลุง อยู่กรุงเทพเนี่ย ลุงไปเรียนที่นายร้อยสามพานรุ่นแรกๆเนี่ย
ตรงเลยลองกลางน้ำฟ้า คือฟัง ลองกลาง
กากระโทกก็มีหมอจวบน่ะ นั่นก็ไปรบเกาหลีมาคือกัน
อ๋อมันจะชัวร์
หมอจวบอยู่วัดนอกน่ะ มันก็ไปรบเกาหลีรบเวียดนามมาคือกัน
หน่อยก็ได้นะ
เห็นแก
แค่นี้ไม่มีปัญหาแล้วอยู่ข้างในเลย ไม่เอายางออกของพูดถึง
85 ปีแกยังถีบจักรยานได้เนาะ
เสร็จแล้ว
อืม
แต่ว่าเดินนี่พอมันจะไปไม่รอดนะ
เดินไปตัก
เดิน เดินกันนี่เดี๋ยวนี้
ทุกวันแกอายุเท่าไหร่เนี่ย
เดินไปจักรยาน 85ยังวะ
ขายของออกเลยไว้ของเลย
พวกเองอยู่ถึง80ไหม
ไม่รู้ ใครจะไปรู้
แกอยู่ถึง85ปี เองพวกเองน่ะจะอยู่ถึง80กันไหมยังวะเนี่ย
ถึงเรามี สมุนไพร สมุนไพรกินทุกวัน
ผมยังไม่แน่ใจเลยผมบอกตรงทุกวันเนี่ยผมจะอยู่ถึง80ก็เขาไหมยังวะ
กินสมุนไพร มีกัญชามีสมุนไพร
คักโพดนะเว้ย2475โอ้โห ฟังอายุแกเลย เหลือเดนเลยเหลือไม่เท่ากันเหลือเศษเลยมันเลยเหลือ
รุ่นเดียวก็ไม่รู้
เพื่อนรุ่นเดียวกัน
เรายุ่งเราไม่ถามมันลุงให้ประวิตรยืมนาฬิกาไหม
ใน ไม่รู้ยังจักหมู่กันไหมวะ
หมู่กันนะยืมนาฬิกา
เพราะแค่บอกแล้วมิว
โอ้ย
ผมเรียนรุ่นเดียวกันกับประวิตร ไอ้ประยุทธ์นี่มันรุ่นน้องว่าแล้วโอ้โห มา
ยืมนาฬิกา
นายกเป็นรุ่นน้องไงยิงน่ะ
มีใคร
โว้ย
นั่นยืมนาฬิกาเอาไปคืนเบิ้ง ประวิตรชอบยืมเขาหลาย
จบที่หลัง
นาฬิกาเรือนฝังเพชรเลย
เรื่องหลายพันล้านเนี่ยนาฬิกา
ฝังเพชรเหรอวะ เพชรก็ฝังเพชรเนี่ยฝังเพชรเนี่ยมันยังแพง
ฟังแกเราจะฟังแล้วบอกว่าหนาเหลือเชื่อเลยเว้ยคน ทำไมอยู่ขามโลกยังจะได้ยังวะ ลุงมาอยู่โคราชถนนในโคราชยังเป็นลูกรังทั้งนั้นเลยวะนะแกบอก เออ <laughs> ถนนโคราชยังเป็นลูกลังแกบอก
นาฬิกาฝังเพชร
โอ้
กะรัตหนึ่งเลย
โอ้ย
เออ ได้สักหนึ่งกะรัตก็พอ ไม่เที่ยวหาทำไม
ผมชอบหาอยู่แต่คนเฒ่าๆกันนี่เลยให้เขาเล่าเรื่องเก่าๆให้ฟัง
ไปหาเพชร
หาอะไรน่ะ
จริง หาเพชร
หาเพชรตัวไหน
จะไปอยู่ตรงไหน
มรกตนครเนี่ยเมืองไอ้แง่ทรายเดี๋ยวมีเพชร
ยังไม่ได้ไปหาตรงไหน
เมืองไอ้แง่ทรายจุดเริ่มต้นกับบ้านลงช้างเนี่ย บ้านไอ้ไทยยินเนี่ย ไปเลยมรกตนคร
ได้เรื่องมาก่อนนึงเนาะขายเลย
รู้จักไหมน่ะ
จัก
คนไม่ได้อ่านมาดูจักเยอะ
เนี่ยเขาขุดหาเขายังขุดกันอยู่
เมืองไอ้แง่ทรายเดี๋ยวมีเพชร
เหมือนเพชร